อย่าพูดดิ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง My Bank Channel นะครับ
เฮ้ยมันก็มาคิวนะ
วันนี้ก็จะพามาเก็บว่าวตอนเช้าๆนะครับ
เช้าเช้าร้อนๆแดดๆมีกบน่ารักน่ารัก
นะครับ ตอนเช้าๆว่าวอยู่บนหัวนะฮะ มากับน้อง เหมือนเดิมครับ
วันนี้ บรรยากาศที่มีสัตว์เยอะๆนะครับ
สัตว์เยอะ
สัตว์พวกสัตว์น้ำ ตอนเช้า
ไอ้ถังทองมาอย่างไอ้ถังทอง
บ้านผมมีกบด้วยครับเพื่อนๆ และนี่คือที่ของผม
สนูลั่นทั้งคืนครับผม เนี่ย ระดับเปิ้ลของเราละ โอ้โหตอนนี้กำลังอยู่นะครับกำลังรอ
โคตรสวย
น่ารัก
ทั้งกบที่อยู่บ้านผม ทั้งนกฝรั่งบ้าน
ดัง
และสัตว์ทั่วไป และจระเข้ เลยไม่เหมือนวันเมื่อก่อนวันนี้
โอ้โห เดี๋ยวเราจะทำการเก็บกันเลยนะครับ
ใกล้ๆแล้วนะเนี่ยมันยังมองไม่เห็นว่าวเลยนะ แบ ว้าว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 ได้ละ เมื่อกี้ไม่อยากรองเท้าคิวไปเลยกล้องไอ้เนี่ย ขอโทษนะ
เนาะ
มาไม่อยากรองเท้าคิว
<laughs>
เลยต้องไปเอา
เอา เอาเอาเอา ตีนออกเลยครับลูกพี่ ว่าไงทางทอง
เราไม่ได้ปล่อยหมาตอนนี้เลยนะเนี่ย ไม่ได้ติดตามเรามา
ทางทองคนมาทำไมทางทอง
เออ โอ้ โอ้
เราก็ทำการ เป็นลงมาที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ตัวจริง สวยมากๆเลย
เขาไม่ขาดนะครับวันนี้ เราทำการ ถัก
วันนี้เราจะ
เขาไว้นะครับนี่โฟกัสโฟกัส
แบบ ได้แล้วก็ อย่าไปเข้ากอยพี่เราอย่าไปเข้ากอยพี่แบ๊ก
<laughs>
ไอเดือไอเดือ มาอยู่ดีเหมือนกันนะ
มา
น้องมาอยู่กกา
เตรียมถ่ายรูปด้วยหมา action นี่ โอเค
ไม่ต้องสนใจอะ